แบบฝึกอ่านชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สระแอ อ่านตามครูดังๆ นะคะ กอแอ แก ลอแอ แล หอแอ แห บอแอ แบ คอแอ แค งอแอ แง พอแอ แพ ขอแอ แข จอแอ แจ ปอแอ แป ตอแอ แต ฉอแอ แฉ มอแอ แม